Hi Bakery สวัสดีค่ะ วันนี้ก็จะมาชวนทำซาลาเปาไส้ถั่วดำค่ะ สูตรทั้งหมดนะคะไฮลงไว้ให้ที่คำอธิบายใต้คลิปนี้แล้วนะ สามารถกดดูได้เลยค่ะ ก่อนจะจดสูตรแล้วก็ดูวิธีทำนะคะ ก็อย่าลืมกด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะ จะได้ไม่พลาดเวลาไฮลงเมนูใหม่ๆค่ะ ซาลาเปาตัวนี้เป็นแป้งนุ่มนะคะ แล้วก็นวดง่ายนะแค่ 5 นาที เดี๋ยวเราไปดูวิธีทำกันเลยค่ะ ขั้นตอนแรกนะคะไฮก็จะเอาถั่วดำมาต้มนะ ต้มจนกระทั่งน้ำเดือดนะคะ จากนั้นก็ปิดไฟแล้วก็พักทิ้งไว้ทั้งคืนเลยค่ะ การทิ้งไว้แบบนี้ทั้งคืนนะคะ เดี๋ยวพอตอนเช้ามาต้มเนี่ย มันจะทำให้ถั่วดำต้มแล้วก็สุกเร็วขึ้นค่ะ หรือถ้าใครไม่มีเวลาในการแช่ถั่วนะคะ ก็ต้มได้เลย แต่ว่าก็จะใช้เวลานานนิดนึงนะ เมื่อเราต้มถั่วจนนิ่มดีแล้วนะคะ ขั้นต่อไปเราก็จะนำถั่วมาปั่นค่ะ ตอนปั่นเนี่ยเราก็จะใส่น้ำถั่วดำใส่น้ำตาล เกลือ แล้วก็น้ำมันลงไปค่ะ ถ้าใครที่ไม่สามารถปั่นได้ทีละทั้งหมดก็แบ่งปั่นทีละครึ่งก็ได้นะคะ หรือว่าถ้าเกิดว่าเครื่องปั่นของใครเครื่องใหญ่เนี่ยสามารถปั่นไปได้เลยทีเดียวก็ได้ ถ้าเราใส่เครื่องปั่นแล้วยังรู้สึกว่ามันปั่นไม่ได้มันติดนะคะ เราก็เติมน้ำที่เราต้มถั่วเนี่ยลงไป ถ้าใครที่ชอบเนื้อไส้ที่เป็นเนียนละเอียดมากๆนะคะ ก็สามารถปั่นจนเนื้อเขาเนียนได้เลยนะ แต่ว่าไฮชอบไส้ถั่วที่แบบมีความเป็นถั่วอยู่อะค่ะ ไฮก็จะให้เขาละเอียดแต่ว่าไม่ถึงกับปั่นจนเนียนค่ะ เมื่อได้ความเนียนความละเอียดตามที่ต้องการแล้วนะคะ เราก็จะนำเขาไปกวนในกระทะ สูตรนี้ที่ไฮให้นะคะ จะเป็นสูตรที่หวานน้อยมากนะ ถ้าเทียบกับร้านอื่นทั่วๆไปค่ะ แล้วไฮก็จะใส่น้ำตาลปี๊บด้วย เพราะว่าจะทำให้ความหวานของเขากลมกล่อมมากขึ้นในขั้นตอนนี้นะคะ สามารถชิมได้เลยนะ ถ้าเกิดว่าใครที่รู้สึกว่าหวานน้อยเกินไป ก็เติมน้ำตาลลงไปในขั้นตอนนี้ได้เลยค่ะ เดี๋ยวเราจะกวนไปเรื่อยๆจนกระทั่งเขาแห้งไม่ติดกระทะแบบนี้ก็ใช้ได้แล้วค่ะ กวนเสร็จเรียบร้อยแล้วพักไว้ให้เย็นนะคะ เดี๋ยวจากนั้นเราก็จะมาปั้นกันค่ะ ถั่วที่ไฮทำวันนี้จะดูเหมือนเยอะมากนะคะ เพราะว่าไฮทำ2สูตรเลยนะ มันจะทำซาลาเปาได้ทั้งหมด 20 ลูกเลยค่ะไฮจะทำไส้ทั้งหมด 10 ลูกนะคะ วันนี้ส่วนที่เหลือก็จะเอาแช่ตู้เย็นไว้ก่อนนะ สาเหตุที่ทำเผื่อไว้แบบนี้เนื่องจากว่าถั่วเนี่ยเขาใช้เวลาต้มนานมันเปลืองแก๊สนะคะ ดังนั้นไฮก็จะต้มทีเดียวเลย แต่ว่าเก็บไว้ทำ2ครั้งค่ะ วันนี้ทำทั้งหมด 10 ลูกนะคะ ลูกละ 36 กรัมนะ ปั้นเสร็จเรียบร้อยแล้วก็หาผ้าคลุมไว้ แล้วเดี๋ยวเราไปเตรียมส่วนของแป้งกันค่ะ ส่วนของของแห้งวันนี้ที่ใช้นะคะ จะมีแป้งเค้กค่ะ น้ำตาล เกลือ คนส่วนนี้ให้เข้ากันเล็กน้อยนะคะ จากนั้นก็ใส่ยีสต์และผงฟูลงไปค่ะ คนส่วนของของแห้งให้เข้ากันอีกครั้งหนึ่งนะ จากนั้นก็ตามด้วยนมสดรสจืด แล้วก็น้ำมันค่ะ น้ำมันที่ไฮใช้วันนี้เป็นน้ำมันมะพร้าวนะ เพราะว่าเขาจะมีความขาวค่ะ ถ้าใครที่ใช้น้ำมันสีเข้มๆ เขาจะทำให้ซาลาเปาของเรามีผิวที่สีเข้มขึ้นได้ด้วยค่ะ จากนั้นเราก็คนส่วนผสมให้เข้ากันนะ เมื่อเราคนไปเรื่อยๆ เขาก็จะเริ่มจับตัวเป็นก้อนแบบนี้ค่ะ เมื่อรวบได้เป็นก้อนแบบนี้แล้วนะ เดี๋ยวเราก็จะเอาเขามานวดต่อบนโต๊ะค่ะ แป้งเขาก็จะมีความเหนียวเหนียวนิดนึงนะคะ ก็เป็นปกตินะไฮจะใช้วิธีฟาดแล้วก็พับแล้วก็ม้วนแบบนี้ไปเรื่อยๆค่ะ ประมาณ 5 นาทีนะคะ แป้งเขาก็จะเริ่มเนียนแล้วก็ไม่ติดมือค่ะ แป้งที่ไฮใช้วันนี้เป็นแป้งเค้กธรรมดานะคะแล้วก็เป็นแป้งเค้กออร์แกนิกที่ไม่ผ่านการฟอกสีด้วยนะ ดังนั้นซาลาเปาที่ได้วันนี้เขาก็จะไม่ขาวจั๊วนะคะ เขาก็จะมีความนวลๆนิดหน่อยนะ แต่เพื่อสุขภาพค่ะ พอนวดได้สักพักนึงนะคะ เขาก็จะเริ่มเนียนแบบนี้นะ ไม่ต้องเนียนมากก็ได้นะคะ แค่ให้เขาไม่ติดมือก็ใช้ได้แล้วนะ จากนั้นเราก็จะมาแบ่งแป้งค่ะ เป็นทั้งหมด 10 ก้อน ก้อนละ 45 กรัม แบ่งได้เรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ปั้นๆแล้วก็วางเอาไว้นะ อย่าลืมหาผ้าคลุมด้วยนะคะ แป้งเขาจะได้ไม่แห้งค่ะ เดี๋ยวทำให้ครบ 10 ก้อนเลยนะคะ แล้วเดี๋ยวเรามาดูขั้นต่อไปกันค่ะ เมื่อแบ่งแป้งครบ 10 ก้อนเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็จะมาขึ้นรูปให้เขาเป็นกลมๆนะ วิธีการขึ้นรูปนะคะ ก็ดึงเนื้อแป้งมาตรงกลางแบบนี้ จากนั้นก็ปั้นให้เป็นกลมๆค่ะ เนื้อด้านบนของเขาก็จะมีความเนียนแบบนี้เลย เมื่อปั้นครบเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็จะมาใส่ไส้กันค่ะ วิธีการใส่ไส้นะคะ นำแป้งที่เราทำเป็นรูปกลมๆเมื่อกี้ออกมารีดค่ะ วิธีการรีดเราก็จะรีดให้ขอบเนี่ยมีความบางกว่าตรงกลาง เพราะว่าเดี๋ยวเวลาที่เราใส่ไส้อะค่ะ เราจะต้องจับจีบของรอบๆมาจับไว้ที่ก้นใช่ไหมคะ ถ้าเราไม่ทำให้ตรงขอบเขาบางเอาไว้เนี่ย เดี๋ยวตรงก้นเขาก็จะหนาเกินไปค่ะ ค่อยๆรีดแล้วก็ขยับไปเรื่อยๆนะคะ เวลาเราหมุนแป้งเรารีดแป้งไม่ต้องรีดไปถึงตรงกลางนะ สังเกตว่าไฮจะรีดแค่ตรงขอบๆค่ะ มันจะทำให้ตรงกลางเนี่ยมีความหนา เดี๋ยวไฮจะให้ดูนะ สังเกตดูตรงกลางจะมีความหนาคล้ายๆไข่ดาวแบบนี้ค่ะ ตรงกลางก็จะนูนๆนะ ตรงขอบก็จะบางๆ เดี๋ยวเราห่อไส้นะคะ วางไส้ไว้ตรงกลาง แล้วเราก็ค่อยๆจับจีบไปเรื่อยๆ อย่างที่ไฮบอกนะคะ ว่าถ้าเกิดว่าเราไม่รีดตรงขอบให้บางไว้ก่อนเนี่ย เดี๋ยวตอนที่เราจับจีบตรงนี้ค่ะ แป้งมันจะมากองอยู่ตรงก้น แล้วมันจะทำให้ตรงก้นเนี่ยหนากว่าด้านบนมากเกินไปค่ะ ห่อไส้ให้มิดนะคะ เราก็จับให้เขาแน่นๆแบบนี้นะ จากนั้นเราก็ค่อยๆคลึงค่ะ ค่อยๆปั้นด้วยฝ่ามือของเรานะคะ เพื่อที่จะให้ซาลาเปาของเรากลม แล้วก็มีเนื้อที่เนียนค่ะ ได้เนื้อเนียนๆแบบนี้แล้วนะ ก็ใช้กระทงจีบมากางค่ะ แล้วเราก็วางกระดาษลงไปเลย ถ้าใครไม่มีนะคะ สามารถใช้กระดาษรองอบตัดเป็นแผ่นสี่เหลี่ยม แล้วก็วางซาลาเปาก็ได้ค่ะ ใส่ไส้ซาลาเปาเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็วางเรียงลงไปในซึ้งเลย เดี๋ยวเราจะพักแป้งในนี้นะคะ ปิดฝาให้เรียบร้อยค่ะ เพื่อไม่ให้ซาลาเปาของเราโดนลมนะ เดี๋ยวเรามาดูวิธีรีดแป้งกันอีกทีนะคะ รีดตรงขอบให้บางๆนะ จากนั้นก็ใส่ไส้ลงไปค่ะ จับจีบด้านขอบให้เรียบร้อยเลย แล้วก็ห่อเขาให้มิดนะคะ จับตัวแป้งให้นิดๆนะ เย็บตะเข็บเขาให้แน่นๆค่ะ เดี๋ยวพอเวลาเขาฟูขึ้นมาเขาจะได้ไม่แตกออกจากกัน ปั้นให้เป็นรูปกลมๆได้เนื้อเนียนๆหัวเหม่งแบบนี้ จากนั้นเสร็จแล้วเราก็นำไปไว้ในซึ้งได้เลยค่ะ ปั้นเสร็จเรียบร้อยก็ปิดฝาซึ้งนะคะ เราจะพักแป้งในซึ้ง ใช้เวลาพักแป้งประมาณ 40-60 นาทีนะคะ ให้แป้งเขาขึ้นฟู เมื่อเขาขึ้นฟูแบบนี้เรียบร้อยแล้วก็พร้อมนึ่งได้เลยค่ะ วันนี้ไฮจะนึ่งพร้อมกันทั้ง2ชั้นเลยนะคะ การจะนึ่ง2ชั้นแล้วไม่ให้น้ำหยดนะ ก็ให้ใช้ผ้าขาวบางรองซึ้งไว้แบบนี้ค่ะ เราก็นำผ้าขาวบางอีกผืนนึงมาห่อที่ฝาไว้เพื่อที่เราจะไม่ให้ หยดน้ำจากฝาหยดลงมาใส่ซาลาเปาของเราค่ะ พักแป้งได้ประมาณ 40 นาทีนะคะ ก็ไปตั้งน้ำรอได้เลย เขาบอกว่าอยากให้ซาลาเปาขาวๆ ก็ให้ใส่น้ำส้มสายชูลงไปในน้ำด้วยค่ะ พอน้ำเดือดนะคะ ก็ยกซาลาเปาขึ้นนึ่ง ปิดฝานะคะ แล้วก็ปรับไฟให้เป็นไฟกลางค่อนข้างแรงค่ะ ใช้เวลานึ่งทั้งหมด 12 นาที เมื่อครบ 12 นาทีเรียบร้อยแล้วนะคะ อย่าเพิ่งเปิดฝาเลยนะ ให้หาไม้หรือตะเกียบนะคะ วางไว้กับฝาแบบนี้ก่อน เพื่อจะให้ความร้อนค่อยๆลดลงค่ะ ถ้าใครใจร้อนรีบเปิดฝานะคะ ก็อาจจะทำให้ซาลาเปาของเราหน้าย่นได้นะ ดังนั้นก็ให้วางไม้คาบไว้แบบนี้นะคะ รอให้ความร้อนเขาลดลงก่อน แล้วก็ค่อยเปิดฝาซาลาเปาของเราก็จะหน้าตึงไม่ย่นค่ะ ตอนนี้ซาลาเปาของเราก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวรอให้เขาหายร้อนนิดนึงนะ เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะ ให้หยิบเขาออกจากซึ้งเลยนะคะ มาวางบนตะแกรงนะ เพราะว่าถ้าวางไว้ในซึ้งนานๆก้นเขาจะแฉะค่ะ วิธีการเก็บรักษาซาลาเปานะคะ เราจะเก็บใส่กล่องแล้วก็ปิดสูญญากาศไว้นะ อันนี้ไฮแช่ไว้ในตู้เย็นประมาณ 3 วันแล้วนะคะ เราก็เอาเขามาอุ่นนึ่ง ก็จะสังเกตว่าเนื้อของซาลาเปาเนี่ยเขาก็ยังนุ่มเหมือนเดิมเลย อย่างที่ไฮบอกไว้ตอนแรกนะคะ ว่าซาลาเปาเนี่ยไฮใช้แป้งเค้กที่ไม่มีการฟอกขาวนะ ดังนั้นสีของเขาก็จะไม่ขาวจั๊วค่ะ ถ้าใครที่อยากได้ซาลาเปาเนื้อขาวๆนะคะ ให้ใช้แป้งสาลีชนิดพิเศษนะ อย่างเช่นแป้งกิเลเหลืองค่ะ อย่างรูปในซึ้งนี้นะคะ ก็เป็นการทำรอบ2 รอบนี้ไฮใช้เป็นแป้งสาลีพิเศษนะคะ เขาก็จะมีความเบากว่าแบบแป้งเค้ก แล้วก็จะได้ซาลาเปาที่ขาวกว่าด้วยค่ะ เทคนิคในการทำซาลาเปานะคะ จะต้องไม่พักแป้งนานเกินไปนะ ถ้าเกิดซาลาเปาตอนพักแป้งนานแป้งฟูมากเกินไป พอเรานำไปนึ่งเขาก็จะยุบตัวแล้วก็ย่นได้ค่ะ ดังนั้นถ้าอยากให้ซาลาเปาเนื้อตึงแล้วก็ไม่ย่นนะคะ จะต้องพักแป้งด้วยเวลาที่เหมาะสมนะ อากาศบ้านเราก็ใช้เวลาประมาณ 40-60 นาทีไม่เกินนี้นะ และอีกขั้นตอนที่ต้องระวังก็คือตอนนึ่งเสร็จนะคะ เมื่อเรานึ่งเสร็จเรียบร้อยแล้วก็อย่าเพิ่งรีบเปิดฝาค่ะ ต้องค่อยๆให้เขาระบายความร้อนก่อนค่อยเปิดนะ จะได้ไม่ยุบนะ ซาลาเปาลูกที่เห็นนี้นะคะ เป็นซาลาเปาที่ไฮใช้น้ำแทนนมสดนะ ดังนั้นถ้าเกิดว่าใครที่แพ้นมก็สามารถใช้น้ำได้เลย ได้เนื้อซาลาเปานุ่มๆเหมือนกันค่ะ ส่งการบ้านได้ที่กลุ่ม Hi Bakery นะคะ วางลิงก์กลุ่มไว้ให้แล้ว อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็คอมเมนต์เป็นกำลังใจในการทำวิดีโอให้ไฮด้วย แล้วเจอกับ Hi Bakery ได้ใหม่เมนูหน้า สวัสดีค่ะ